พระอาจารย์คะคำพูดที่บอกว่าเพราะรักจึงยอมทุกอย่างอะค่ะกับคนที่แบบยอมทุกอย่างยอมจนกระทั่งอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่เห็นคุณค่าค่ะเราควรจะแนะนำเขายังไงดีคะ
ต้องใช้สติ ต้องให้หัวสมองปรองดองกับหัวใจ เพราะรักจึงยอมทุกอย่างพอยอมมากไปก็เจ็บ ใช่ไหม
ค่ะ
นึกถึงทางสายกลางของพระพุทธเจ้ากันแล้วกัน ถ้าเรายอมทุกสิ่งทุกอย่างคุณใช้หัวใจมากเกินไป ถ้าตามสิ่งหัวใจไปมากเกินไปเนี่ย มันก็จะเจ็บมากกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา ฉะนั้นต้องเอาเหตุผลเข้าร่วมด้วยฉะนั้นคุณจะต้องบอกตัวเองเอาไว้เสมอว่าเรื่องไหนยอมได้และเรื่องไหนยอมไม่ได้ถ้ายอมทุกอย่างชีวิตของเราเนี่ยก็เหมือนกับว่ายกให้เขาไปเลย อย่าลืมนะว่าเราเป็นมนุษย์เรามีสมองเป็นของตัวเอง อย่าลืมใช้สมองของเราคิดเอา ฟังเสียงหัวใจไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเดินตามเขาไป เขาจะผลักเขาจะทำยังไงก็ยอมไปเสียทุกสิ่งทุกอย่างเกิดวันหนึ่งเขาทิ้งเรากลางทางขึ้นมาตั้งหลักไม่ทันเอานะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น รักด้วยสมอง แต่ให้ไตร่ตรอง ด้วยหัวใจ
พระอาจารย์คะ มันมีความรักอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นความรักที่มันคือสัจธรรมในชีวิตนะคะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่บางคนรับมือกับการพรากจากคนที่เรารัก เช่น จากไปก่อนวัยอันควร อุบัติเหตุ หรือโรคภัยไข้เจ็บ บางทีมันเป็นการปลอบใจยากเหมือนกันค่ะ สำหรับคนที่กำลังสูญเสียคนที่รักมากที่สุด
เวลาจะช่วยได้
ค่ะ
เคยมีลูกศิษย์อาตมาหลายคนเป็นอย่างนี้ แล้วก็3 เดือนแรกนี้คือ งานการก็คือไปลาออกเลยล่ะ ทำงานต่อไม่ได้หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น ทุกจุดที่เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็เหมือนอีกคนหนึ่งยังคงอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เนี่ยแต่หลัง3 เดือนก็ปรากฏว่า กลับมาทำงานทำการได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครไปสอนเขานะ อาตมาถามว่าเอ้า กลับมาเป็นผู้เป็นคนแล้วหรือเขาบอกว่าครับ เอาแล้วเธอปรับตัวได้ยังไงเขาก็บอกว่า ก็ไม่ได้ปรับไม่ได้ศึกษาธรรมะอะไรหรอกครับ จู่ๆมันก็ดีขึ้นมาเอง เห็นไหม อันนี้แหละอาตมาถึงบอกว่า จงให้เวลาแก่เวลา ไม่เร็วก็ช้า อะไรอะไรมันจะดีขึ้น ชีวิตจะต้องเรียนรู้ด้วยชีวิตเองนั้นจะอภัยกับใครต้องมีขั้นตอนนิดนึง ต้องตระหนักรู้ร่วมกันแล้วถึงทำการอภัย ถ้าอภัยแล้วไม่ดีขึ้น ก็ควรจะเตือนควรจะติงมากสุดไม่ควรจะเกิน3 ครั้งถ้าเกิน3 ครั้งคนที่ให้อภัยนั้นอาตมาขอใช้คำว่ากำลังดักดานแล้วล่ะความรักมันเหมือนบันไดอ่ะ มันมี4 ขั้น รักตัวกลัวตายรักใคร่ปรารถนารักเมตตาอารีและรักมีแต่ให้ รักขั้นแรกสุดคือรักตัวกลัวตายมันเห็นแก่ตัว รักคนนั้นรักคนนี้อยากให้เขามาเติมเต็มให้ตัวเอง แต่พอเขาไม่เติมเต็มให้ตัวเองพอเขาไปมีคนอื่นปุ๊บอันนี้มันโกรธอันตราย เห็นไหมรักตัวกลัวตายมันเป็น